สวัสดีตอน ยามมื้อเช้าตอนเจ็ดโมงกว่าๆพี่น้องจ้า มื้อนี้มีต้นนี้มานำเสนออีก บ่แม่นมานำเสนอดอกแบบว่า มาอัปเดตต้นนี้ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวที่ปลูกไว้นะคะ นี่เพิ่นต้นใหญ่นะพี่น้อง งามต้นใหญ่แห้ง ต้นเขาโตแล้ว เมื่อก่อนถ่ายให้ดูตอนที่ปลูกใหม่ๆ ต้นเขายังไม่ยังไม่โตขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเฮียงกันอยู่นี่สองกระถางจ้าพี่น้องนี่คือเสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ใบเขาก็จะ มีมีกระดูกใบสีขาวนี่ แล้วก็มีก้าน มีก้านเป็นสีขาวด้วยนู่น นี่นะคะ เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นไม้มงคล ของคนเกิดประจำวันพุธเป็นไม้ประจำ คนที่เกิดวันพุธนะคะ นี่ เป็นไม้ประจำวันเกิด ประจำวันพุธ <laughs> นี่ คนที่เกิดวันพุธให้ปลูกเสน่ห์จันทร์ขาวเพิ่นว่า เป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคล ที่ ควรปลูกที่น่าน่าปลูกน่าสะสมอีกหนึ่งชนิดนะคะเพื่อนๆ มีอยู่สองสามกระถางพี่น้อง สามกระถางสี่กระถางพุ่นละ แต่ว่า สองตัวนี้เพิ่นก็จะไล่เลี่ยกันเนาะความใหญ่ของเพิ่นความงามของเพิ่นนะคะ ถ้าเราใส่กระถางใหญ่เขาก็จะต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่กระถางเล็กเขาก็จะต้นเล็ก <laughs> ไปตรงนู้นตรงนั้นอีก อยู่นั่นอีกหนึ่งกระถางนู่น อยู่นั่นอีกหนึ่งกระถาง เป็นกระถางที่สาม ส่วนตัวในกระถางตัวในกระถางใหญ่ตัวนั้นก็เป็น อะไรนะ เพิ่นว่าเป็นหวานจุงนางพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้งามเนาะ แต่หูบ่หูว่าเป็นของแท้หรือของเทียม <laughs> เสน่ห์จันทร์ขาว ก็จะมีใบที่สวยงามมาก มีเสน่ห์ตรงนี้ ตรงที่เขามีก้านใบเป็นสีขาวนี่มีกระดูกใบสีขาว นี่ ใบเขาจะเขียว แล้วก็มีกระดูกใบสีขาวนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้เสริมโชค เสริมลาภ เสริมบารมีนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เพิ่นกำลังงามพี่น้องใบก็จะเป็นสีเขียวมันวับเลย นะคะเพื่อนๆ ขยับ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 มาทางนี้อีกนะคะ นี่อีกหนึ่งต้นนี่อีกหนึ่งกระถางนี่ ตัวนี้กำลังโตกำลังงามเลย กลับมาที่เดิม ออมเฮือนอยู่นี่มีแต่ไม้มงคลทั้งนั้นพี่น้องจ๋า <laughs> มีแต่ไม้มงคลจะเป็นไม้จักอันใดต่ออันใดแน่บ่ฮู้ บางอันก็จำชื่อได้บางอันก็จำชื่อไม่ได้ นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ๋า เอาต้นเสน่ห์จันทร์ขาวมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งความใหญ่ของเพิ่นเนาะค่ะ ความใหญ่ความงามของเขานะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้บ้านสวนสุทธิชามาโดยตลอดนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ